สวัสดีค่ะทุกคนแม่ปูพามาเปิดงานค่ะอยู่ที่โรงเรียนวัดทรัพย์สโมสร หนองจอกค่ะ เสาเข็มไอ30ค่ะ2 ตันต่อ21 เมตรดีไซน์ safe load 30 ตันค่ะ เสาเข็มต้นที่2โอ้ ตอนแรก พอเอาไม้บาง ไม้บางทางโน้นออก ทางโน้นทางโน้นนั่นแหละ โบงัด นิดนึง
ไป
ไป ไป ยืนตรงช่องก็ได้นี่แหละค่ะมันอยู่ที่เรายืนเนาะเก็บสวยไม่สวยเนาะตอนนี้เนาะ
ก็จากสองที่
นิดนึง แต่ว่าดีไม่ดิ้น ไม่ดิ้นใช่ไหม
แสดงว่าพื้นบ้านไม่มีอะไรเลย พื้น
ไม่มันได้เป็นป่า ใช่เป็นป่าแบบไอ้นี่ไม่ดิ้นนะ
ไม่ดิ้น
โบงัดหน่อยปะ
กูได้เลยโบ
โบงัดไปหน่อย
ไปนั่นนี่ ไป
เผื่อเลย ไป เอาไม้บางใส่ตรงนี้ได้ไหมล่ะ ตัวบน บังคับไปก่อน นั่นแหละ
ไม้ก็ไม่มีเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเก็บไม้ที่ร้านเนาะ
ไม่เห็นละที่พี่จอดรถพี่เอาไม้วางไว้ตรงนั้นเห็นไหม
ใช่
<laughs> ไม่เห็นเหรอ มี3 ไม้เลยตรงนั้นน่ะ
โอเคเดี๋ยวขึ้นรถ
ไปไปสวย นี่ค่ะ มีเจ้าหน้าที่ของกทมนะคะมาดูงานเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะเสาเลิกต้นแรกนะ นี่เดี๋ยวน้องๆผัดมือกันช่วงนี้แหละ ช่วงชันพักนี่ค่ะลงแบบนี้เลย สวยสวยเลยไปสวยๆเลยจ้ะ นี่ค่ะ มันเป็นดินเนาะยังไม่เจอดีดไม่เจอแบบนี่เนาะยังได้อยู่สวยอยู่ค่ะ ไป ไป ยาวเลย
เดี๋ยวเราไปกด F2 ก่อน เอาปั๊มกดออก มันมี ตัวนู่นแล้วมาเปิดแผ่นนี้ไปกินนั่น
เออ
ตอนเย็นตลาดเยอะนะอยู่นี่นะ
ใช่ไหม
ทางเราวิ่งออกไป ตลาดหลายก็ยัง
เยอะจัด สวยงามเลยค่ะทุกคน
ฮะ ตลาดหลาย
เป็นแบบนี้เลย
ตลาดใหญ่เลย
ลงสวยลงนิ่งนิ่มนะ ทางผอเนาะผอกับเจ้าหน้าที่ของกทมนะคะมาดูไปนะบอกไม่มีเสียงเลยนะคะไม่มีเสียง จริง ไม่ดังไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านยังไม่ตื่นเลยตอนนี้เพราะว่าไม่ได้รบกวนกันเนาะก็จะนี่ค่ะข้อดี
ตอนแรกเขาเลยว่าแต่วันอาทิตย์เนี่ยแกขอเริ่มงาน9
นี่
โมง
แต่เขาก็บอก9 โมงอยู่
แกขอ9 โมง
พี่เมื่อกี้พี่เขาบอกว่า9 โมงก็ได้
พูดง่ายอะตายที่
เคยดูเราแล้วเขาเคยดูเราหลายที่แล้ว ออกเลยออกเลยมันเข้าที่แล้ว นะ ระวัง ระวังมุ้ยมันเอาไปลองชิมฐานให้อีกหรอก <laughs> ไปสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ดูเข็มต้องดูยาวๆเนาะดูตั้งแต่ยาวจนมาเหลือสั้นนะคะว่าได้ไม่ได้มันดูได้แบบนี้แหละค่ะทุกคน เนาะอาจจะดูแค่แวบๆสั้นๆมันก็ดูไม่รู้หรอก
ไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อเลย
มันจะมีดีดกลางไม่กลางก็ไอ้นี่ อันนี้ได้อยู่นี่ค่ะทุกคนดู สวย โอเค งานคุณบีบอยเบลนะบีบอยเบล อันนี้เราจะทำมากัน เยอะแล้วค่ะหลายหน้างานแล้วเนาะวัดสุทธารามก็ใช่นะคะดูหน้าเพจ สวยติ๊บ อันนี้เสาเข็มลูกค้าสั่งนะคะตอนนี้โอเคเดี๋ยวน้องๆไปต่อตอน2กันค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ